เริ่มแล้วนะคะ เทศกาลขึ้นเขาวงพระจันทร์ มีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะคะ เราไปเมื่อวันที่สามเมื่อวานนี้นะคะ เราก็ได้ออกจากบ้านตั้งแต่เกือบสี่โมงนะคะ แล้วก็ถึงที่เขาวงพระจันทร์ประมาณสองทุ่มหน่อยๆค่ะ ระหว่างทางนะคะ เราก็ขับไปเรื่อยๆค่ะ ก็ไม่รีบนะคะ ถ้าขึ้นตอนกลางคืน อากาศจะดีเย็นสบายนะคะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
เขาวงพระจันทร์
เขาก็เปิดทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ให้พวกเรานะคะได้มาสักการะรอยพระพุทธบาท พอมาถึงนะคะ เราก็เห็นทางขึ้นไกลๆนะคะ เห็นก็ตอนแรกก็รู้สึกท้อนะคะ แต่พอมาถึงก็
ก็ขอให้มีความสุขความเจริญได้มาร่วมบุญพระกุศลสร้างกุฏิถวายวัดเขาพระจันทร์อีก
เรามาถึงที่นี่แล้วต้องเดินไปขึ้นไปนะคะให้ถึงจุดหมาย
หกแสนแปดโยมนะกุศลที่สุดในของพระ นะ
เราไปกันทั้งหมดสี่คนนะคะ มีพ่อแม่
อร่อยยังลูก
อ๋อไม่ใช่สิคะห้าคนค่ะ
อร่อยยัง
มีพ่อแฟนแม่แฟน แล้วก็เรา แล้วก็แฟน แล้วก็ลูกสาวเรานะคะ
ไปขายไปขายก็ไม่เอามา
ทริปนี้นะคะ เป็นตำนานมากๆเลยค่ะ เราทั้งหมดสี่คน พ่อไม่ได้ขึ้นนะคะ ก็จะมีแม่แฟน มีเรา มีแฟนเรา แล้วก็มีลูกสาวเรา ลูกสาวเราเก่งมากๆเลยนะคะ นางไม่ร้องนะคะ ไม่งองแง ก็จะมีคนทักทายตลอดทางเลยนะคะ บอกว่าเก่งจังเลย
โห เก่งมากเลย
ไม่ง่วงเหรอลูก นี่ค่ะนางก็จะ
ไปที่โรงเรียนใช่ไหม
alert ตลอดเวลา
หยุดหยุด
ตอนขึ้นนี่เหนื่อยมากนะคะ
โอ้ไปไป ไป
กว่าจะห้าร้อยกว่าจะพัน แต่ระหว่างทางก็จะมีร้านค้า มีจุดพักขายของตลอดทางเลยค่ะ
แล้วนะ ตามมาลูก
ลูกสาวเราอ่ะนางก็เดินบ้างนะคะเราก็แบกบ้าง
ทำกันเองเฮ้ย
พ่อนางก็แบกบ้างนะคะ ผลัดกันแบกค่ะ
เร็ว
ตอนแรกนะคะ เราก็จะให้นางอยู่กับย่าเผื่อย่าไปไม่ไหวนะคะ ก็จะให้นางเดินลงกัน ผลสรุปนะคะ พากันเดินขึ้นไปจนถึงเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากเลยนะคะ
เก่งมากค่ะไปขึ้นไปเลยค่ะเดินขึ้นไป ค่ะ ค่ะค่ะไม่ไหว
เดินพักเดินพักไปตลอดทางนะคะ
สู้เห็นไหมพี่
ออกัสไม่งองแงเลยค่ะ สองพัน
ใช่
สองพันห้า แล้วค่ะ
ไหนไหนมาสิ สู้ไหม
เมื่อเราตั้งใจมาแล้วนะคะ เราก็จะพยายามนะคะเดินไปให้ถึง
ไปค่ะไป แน่ใจค่ะแน่ใจที่สุดแหละ
เรามีความ
สองไปลูก
เออเออเร็ว
ตั้งใจแล้วว่า เออ ถ้าเรามานะคะ
ลูกมา
เราก็ขับรถมาไกลนะคะ ขับรถสามชั่วโมงกว่าๆกว่าจะมาถึง
ไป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 
ตามนี้เดียว
แล้วก็อยากจะขึ้นไป ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ สามพันขั้นแล้วค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นี่ค่ะ ถึงปากทางประตูสวรรค์แล้วนะคะ ขึ้นไปนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ เขาก็จะมีข้าวต้มให้เราทานฟรีด้วยนะคะ เป็นข้าวต้มกุ้ยก็จะมี
ถึงแล้วลูก
ผักกาดดองกับไชโป๊นะคะ
ประตูสวรรค์
อากาศก็จะเย็นสบายมากๆเลยค่ะข้างบน ตอนขึ้นนี่เหนื่อยมากนะคะ นี่ค่ะถึงจุดหมาย แล้วก็พากันไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานนะคะ ข้างบนก็จะสวยงามมากๆเลยค่ะ ก็จะมีพระพุทธรูป มีเจ้าแม่กวนอิม มีอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ อยู่ข้างบน เสร็จแล้วเราก็พากันขึ้นไปไหว้รอยพระพุทธบาทนะคะ จะบอกว่าตรงนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ เขาก็จะมีคาถาให้ท่องนะคะ แล้วก็ นั่งท่อง นั่งท่องไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็เอาบทสวด บูชารอยพระพุทธบาทมาฝากด้วยนะคะ บางคนนะคะมาด้วยใจกันจริงๆค่ะ ลูกเด็กเล็กแดงก็พากันหิ้วกระโจงกระเตงขึ้นมานะคะ คนแก่ วัยชราวัยกลางคนเด็กเล็กเด็กน้อยมีหมดเลยค่ะ นี่ค่ะเวลาถึงเวลาลงนะคะ เวลาลงเนี่ยก็จะไวกว่าเวลาขึ้นมากๆเลยค่ะ แต่ก็จะล้าขานิดนึง แต่ก็จะไม่เมื่อยเท่ากับเวลาขึ้น เราก็ผัดกันแบกลูกสาวแล้วนะคะ อันนี้ล่าสุดค่ะพ่อนางก็เอาขึ้นขี่คอเลยค่ะ แล้วนางก็หลับเลยนะคะ หลับ หลับคาคอพ่อนางเลยค่ะ นี่ค่ะถึงแล้ว ถึงอ่าชั้นล่างแล้ว เราลงมาถึงข้างล่างก็ประมาณตีสองนะคะ เราขึ้นถึงนู่น ใช้เวลาก็ประมาณห้า สี่ห้าชั่วโมงนะคะ เราขึ้นตอนสามทุ่มนะคะ ลงมาตอนตีสอง ตีสองหน่อยๆค่ะ ก็จะมีคนเอาผ้าแดงมาผูกตลอดทาง ทริปนี้ก็สนุกค่ะ เหนื่อยเมื่อยล้าแต่อิ่มบุญนะคะ อิ่มความสุข เราก็ทำสำเร็จแล้วค่ะ เราจะให้ดูสภาพนี่ค่ะ หลับค่ะ
หมดสภาพโอ้แม่เจ้า
งอมเลยค่ะ สบายสบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ กลับบ้านค่ะ เหนื่อยแล้ว